ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน กับอาตมาแล้วก็กิ่งไม้กิ่งนี้นะ มันหล่นอยู่ที่พื้น ต้นไม้ทุกๆต้น ล้วนแล้วแต่มีกิ่งอ่อนต่างๆที่มันจะยื่นออกมาเป็นกิ่งก้านสาขา ถ้ามันไม่ได้ไปถูกขัดกับสิ่งใดเนี่ย มันก็อยู่ของมันอยู่ได้ แต่เมื่อเราเนี่ย ใช้กำลัง บีบคั้นมันหรือ กิ่งกิ่งนั้นมันไปถูกเบียดเข้ากับต้นอื่นเนาะ บีบคั้นมันมากๆกิ่งนั้นมันก็อาจจะหักได้ จากกิ่งอ่อนๆเนี่ยแล้วนะ จากถูกการบิดคั้น ดังโป๊ะดังอย่างที่คุณโยมได้ยินเนี่ย มันก็เหมือนกับ ลูกของเรานั่นเอง เราอยากจะเติมเต็มหลายอย่างให้กับลูกให้มัน มีอนาคตที่ดีมีความสมบูรณ์แบบ แต่เราลืมมองไปว่ากิ่งไม้กิ่งนั้นเนี่ยที่สมบูรณ์เนี่ย มันไม่ได้เติบโตในแบบของมัน แต่มันเติบโตด้วยการถูก บีบ จนวันหนึ่งมันหัก จนวันหนึ่งมันสูญเสียสภาวะจิตใจ ดังนั้นอาตมาอยากจะให้กิ่งไม้ที่ถูกหักนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณโยมทุกท่านนะ ผู้ปกครองทุกท่านนะว่า ระมัดระวังในการดูแลลูก ดูแลลูกด้วยความพอดีด้วยความยืดหยุ่นแล้วก็ รู้ถึงใจเขาเข้าใจเขาว่าเป็นยังไงนะ อย่าไปบีบคั้นเขามากต้องถามตัวเรา ไปศึกษา ไปนึกว่าวัยนี้เขาต้องมีสังคมมีเพื่อนบ้างเขาต้องได้เจอเพื่อนบ้าง เขาต้องมีการเล่นกับเพื่อนอย่างไรเนี่ยเราต้องศึกษาบ้าง เปิดทางออกให้เขาด้วยเนาะ อย่าปิดทางออกอย่างเดียวจนวันหนึ่งกิ่งไม้นั้นมันหักขึ้นมาหรือเราต้องเกิดการสูญเสียขึ้น อาตมาเจอข่าวบ่อยมากเกินไปแล้วนะ สำหรับการทำร้ายตนเองกับการสูญเสียนี้อาตมาเลยอยากจะฝากผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็หากมีเวลาก็พาลูกๆเนี่ยได้เติมกำลังใจด้วยการทำสมาธินะ สมาธินี้มันจะเป็น ความชุ่มเย็นหล่อเลี้ยงจิตใจให้มันมีความสุขแล้วก็เกิดความยืดหยุ่นในชีวิตได้นะจะห้านาทีหนึ่งเวลาสองเวลาสามเวลาก็ได้นะ เป็นกำลังใจทุกท่านนะลองพิจารณาดีๆอย่าให้กิ่งไม้ที่มันกำลังเติบโตนั้น หักเสียกลางคันขอเจริญพร